วันนี้นะครับผมก็จะมาเปลี่ยนตัวนะครับวัด boost ใหม่นะครับจะเป็นของ auto meter นะครับอันนี้ก็จะเป็นของแท้นะครับซึ่งก่อนหน้านั้นนะครับผมก็เคยติดวัด boost มาแล้วนะครับก็เป็นนี่นะครับตรงนี้นะครับ นี่เลยนะฮะประมาณ 1-2 ปีแล้วนะครับตัว boost เนี่ยเริ่มมีเสียงแล้วนะครับมีเสียงเวลา high boost เนี่ยจะเริ่มมีเสียงแก๊กแก๊กแก๊กแล้วนะครับผมก็เลยนะครับเปลี่ยนใหม่เป็นของ auto meter นะครับก็อุปกรณ์หลักก็จะมีนะครับนี่นะครับวัด boost นะครับแล้วก็จะเป็นตัวขายึดนะครับที่ผมได้ลองใช้มานะครับของเม้งซังเนี่ยจะค่อนข้างที่จะแข็งแรงแล้วก็ไม่สั่นนะครับเป็นสแตนเลสหนานะครับอันนี้ก็จะเป็นไฟส่องนะครับอันนี้ผมก็ได้เข้าหัวเรียบร้อยนะครับแบบนี้นะครับแนะนำเป็น LED นะครับก็จะดีหน่อยนะครับเพราะว่ามันจะไม่มีความร้อนสะสมนะครับก็จะเป็นหลอด LED นะครับแล้วก็อันนี้ก็เข้าหัวนะครับสายบวกลบนะครับ ประมาณนี้นะครับส่วนอีกอันนึงนะครับก็จะเป็นฟิล์มนะครับเพื่อที่จะทำการติดนะครับกับกระจกแบบนี้นะครับนี่นะครับติดขาตัวนี้นะครับเพราะว่าขาตัวนี้มันต้องยึดกับกระจกนะครับ ก็เวลาเราจะถอดจะอะไรมันก็จะง่ายนะครับเพราะว่าเรามีฟิล์มตัวนี้นะครับกั้นก่อนนะครับเดี๋ยวมาดูนะครับว่าตอนติดเป็นยังไงนะครับซึ่งนะครับผมได้เคยทำคลิปนะครับติดตั้งครับแบบละเอียดไปแล้วนะครับก็สามารถรับชมได้ที่ช่องเลยนะครับจะมีพวกอะแดปเตอร์ต่างๆนะครับไว้ติดตั้งนะครับแต่คราวนี้ผมจะมาเปลี่ยนวัด boost ใหม่เฉยๆนะครับเป็นของ auto meter นะครับวัด boost ของ auto meter จะเป็นแบบนี้นะครับ นี่เลยครับ ก็จะเห็นสังเกตจะมีตัว serial นะครับ serial number ตรงนี้นะครับจะเป็นการบ่งบอกว่าเป็นของแท้อยู่ตรงนี้นะครับหลักนะครับคราวนี้นะครับภายในกล่องก็จะมีนะครับเป็นพวกคู่มือติดตั้งแล้วก็พวกขาอะแดปเตอร์เป็นปุกปอกยางแล้วก็มีสติ๊กเกอร์นะครับ อันนี้นะครับก็จะมีแบบนี้นะครับ แล้วก็หัว fitting นะครับนี่เป็นทองเหลืองแบบนี้นะครับ ส่วนสีแดงนี่ผมเพิ่งซื้อมาติดตั้งเองนะครับผมจะทำการต่อสาย กับตัวสายวัด boost นะครับแบบนี้นะครับ คราวนี้นะครับหัวทองเหลืองเนี่ยครับนี่จะเป็นแบบนี้นะครับที่เขาแถมมาให้นะครับแต่ว่าผมมีเพิ่มเติมตรงสีแดงๆตรงนี้นิดนึงนะครับเพราะว่าต้องต่อมาจากตัวอะแดปเตอร์วัด boost นะครับมันจะเป็นหัว สายยางแบบนี้นะครับนี่ครับจะเป็นสายนะครับแบบนี้สาย vacuum นะครับแบบนี้เราต้องทำการเอาสาย vacuum มาต่อกับปลอกแดงตรงนี้นะครับ แล้วก็ด้านนี้ก็จะเป็นการต่อกับสายตัวนี้นะครับนี่นะครับสายตัวนี้ค่อนข้างแข็งแรงนะครับสายที่ auto meter แถมมาให้ค่อนข้างแข็งแรงมากแต่เป็นสายเส้นเล็กๆนะครับแบบนี้นะครับหลักๆก็จะมีประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันครับว่ามันต่อยังไงนะครับ โอเคครับเวลาติดตั้งนะครับก็จะมีนี่นะครับก็จะมีเป็นหัวเล็กๆเป็นหมุดตรงนี้นะครับ นี่แล้วก็อยู่อย่างนี้นะครับอยู่ข้างในนี้ แล้วก็ตรงนี้จะใส่เข้าไปนะครับแบบนี้นะครับ นี่นะครับเพราะว่ามันต้องทำการล็อกหัวสายแบบนี้นะครับ นี่นะครับแบบนี้นะครับ เวลาใส่ก็ต้องใส่สายแบบนี้ไปก่อนนะครับ แล้วก็สวมตัวหมุดนี้เข้าไปนะครับ นี่แบบนี้นะครับ จากนั้นก็ใส่เข้าไปอย่างนี้นะครับแล้วก็ ขันนะครับ แล้วก็อัดเข้าไปเลยนะครับมันก็จะล็อกสายนี้แน่นเลยนะครับแบบนี้นะครับเห็นไหมครับคราวนี้อีกด้านนี้นะครับด้านนี้ผมก็จะทำการนะครับ ไปต่อกับตัวนะครับท่อ vacuum นะครับแบบนี้นะครับ นี่ อย่างนี้นะครับส่วนปลายอีกด้านหนึ่งเดี๋ยวผมก็จะไปต่อกับวัด boost นะครับอันนี้นี่ผมก็จะไปต่อกับตัววัด boost ก็จะมีหัวเหมือนกันเลยนะครับนี่นะครับถอดออกมานะครับค่อยๆถอดนะครับมันจะมีตัวหมุดเล็กๆอยู่ด้านในนะครับก็ใส่เข้าไปเลยนะครับ นี่นะครับแบบนี้นะครับใส่แล้วนะครับ จากนั้นก็สวมที่เข้าไปนะครับ ปึ๊บแล้วก็ยึบแล้วก็ล็อกเลยนะครับ เวลาเราขันแน่นๆนะครับมันจะล็อกได้แต่อย่างนี้นะครับมันสามารถดึงออกได้เห็นไหมครับปึ๊บเนี่ยมันสามารถหลุดออกมาได้นะครับเราต้องใส่เข้าไปแน่นๆนะครับ ปึ๊บนี่นะครับจะล็อกแล้วแล้วก็ขันอัดเข้าไปมันจะล็อกเองนะครับ ส่วนด้านนี้เราก็จะใส่วัดบูสได้เลยนะครับ นี่นะครับแบบนี้เห็นไหมครับมันก็จะขันกับตัววัดบูสได้เลยนะครับ นี่แบบนี้นะครับมันก็จะเป็นท่าแบบนี้ เห็นไหมครับนี่แบบนี้เลยนะครับคราวนี้ด้านสาย vacuum นี้เราก็จะไปต่อกับตัวอะแดปเตอร์ของวัด boost ได้เลยนะครับนี่นะครับซึ่งของเดิมของผมจะเอาสาย vacuum นะครับยิงตรงเข้าตัวนี้เลยนะครับมันก็จะมีเสียงบ้างนะครับเวลา high boost นะครับเวลาเรายิงตรงนี้มันก็จะมีเสียงนะครับได้ โอเคครับตอนนี้ผมก็ได้ประกอบนะครับเข้ากับตัวขายึดเรียบร้อยนะครับก็จะเป็นแบบนี้นะครับนี่นะครับ ก็ประกอบง่ายนะครับนี่ประกอบง่ายนะครับ ก็จะมีนะครับเป็นตัวไฟนะครับนี่นะครับเส้นนี้นะครับไฟนะครับ แล้วก็ส่วนขานะครับตัวหมุดยึดนี่เขามีมาให้นะครับสีเงินตรงนี้มีมาให้นะครับ auto meter แถมมาให้นะครับ ส่วนสีดำๆอันนี้นะครับขายึดนี้เป็นของเม้งซังนะครับ ค่อนข้างแข็งแรงแล้วก็หนามากนะครับแล้วก็งานค่อนข้างละเอียดนะครับแล้วก็พวกหัว fitting นะครับหัวทองเหลืองแล้วก็สายเทฟลอนพวกนี้ ของ auto meter มีมาให้นะครับยกเว้นตัวสีแดงๆตรงนี้นะครับผมซื้อเองนะครับ แล้วก็ตัวสายไฟนะครับ auto meter ก็มีมาให้นะครับผมเพียงแค่ เอาสายถักมาหุ้มไว้เฉยๆนะครับแค่นี้เองนะครับ นี่ครับเอาสายถักมาหุ้มไว้นะครับป้องกันเฉยๆนะครับ หลักๆแล้ว auto meter แถมมาเนี่ยคือพร้อมใช้นะครับยกเว้นขานะครับไม่มีมาให้แค่นั้นเองนะครับนี่แบบนี้นะครับผมก็ซื้อเป็นแบบนี่ครับ60 psi นะครับส่วนอันนี้ก็จะเป็นของเดิมนะครับเดี๋ยวผมต้องเอานะครับของเดิมออกก่อนนะครับ นี่ครับก็แกะของเดิมออกก่อนนะครับโอเคครับตอนนี้ผมก็ได้ทำการแกะของเดิมมาเรียบร้อยนะครับก็จะเป็นยี่ห้อ R4 นะครับถือว่าใช้ได้ดีนะครับแล้วก็ใช้ได้นานนะครับก็ประมาณ2ปี3ปีได้นะครับ แต่คราวนี้นะครับเวลา high boost เนี่ยประมาณ21 22เนี่ยประมาณ20เนี่ย boost ประมาณ20เนี่ยมันเริ่มมีเสียง กลไกด้านในนะครับมันจะเริ่มมีเสียงแล้วนะครับเวลา boost สูงเนี่ยกลไกด้านในมันจะมีเสียงแล้วนะครับเรามาดูด้านหลังกันนะครับนี่เราดูด้านหลังกันนะครับเห็นความแตกต่างไหมครับว่า ตัวนี้นะครับมันก็จะมีการนะครับอะแดปเตอร์นะครับแล้วเอาตัวปลอกนะครับของตัวสาย vacuum มายิงเข้าตรงๆเลยเห็นไหมครับ auto meter เนี่ยก็จะมีใช้อะแดปเตอร์ทองเหลืองนะครับแล้วก็ต่อกับสายตัวสายเทฟลอนเล็กๆนะครับเป็นสายเล็กๆแล้วก็ ค่อยมาต่อตัวนี้อีกทีนึงนะครับก็จะมีหัวเหมือนกันแบบตรงนี้นะครับแค่นั้นเองนะครับหลักการคล้ายๆกันนะครับแต่ว่าจะมีสายเทฟลอนนะครับคอยหลีนะครับหรือบังคับลมได้ง่ายขึ้นนะครับจะลดการมีเสียงได้นะครับตัวนี้นะครับผมจะยัดตัวฟองน้ำไว้ด้านในด้วยนะครับป้องกันเสียงนะครับเดี๋ยวผมแกะให้ดูนะครับเป็นฟองน้ำด้านในนะครับก็ผมจะใส่เป็นเหมือนคล้ายๆฟองน้ำนะครับเล็กๆข้างในนะครับ มันก็จะช่วยลดเสียงได้ระดับหนึ่งนะครับ เวลา boost สูงๆนะครับ auto meter เนี่ยก็ไม่จำเป็นต้องใส่ฟองน้ำนะครับเพราะว่าเขา ใช้เป็นตัวท่อเทฟลอนเล็กๆนะครับยิงเข้าตัวอะแดปเตอร์อยู่แล้วนะครับแบบนี้นะครับ สังเกตรูของเดิมนะครับนี่นะครับ รูใหญ่มากนะครับนี่นะครับรูนะครับทางเข้านะครับ ของ auto meter นะครับรูนิดเดียวเองนะครับแทบจะไม่เห็นเลยนะครับเห็นไหมครับ รูในเท่ารูเข็มเลยนะครับ เล็กมากจริงๆนะครับนี่เดี๋ยวต่อไปนะครับเดี๋ยวผมต้องขันนะครับ ขันตรงนี้ให้แน่นนะครับเพื่อทำการล็อกสายนะครับตอนนี้สายมันสามารถดึงออกได้เห็นไหมครับดึงออกได้นะครับระบบไฟนะครับก็คือไฟตัววัด boost กับตัวสายวัด boost เนี่ยผมได้เคยทำวิธีการต่อไว้แล้วนะครับ นี่ครับอันนี้ก็จะเป็นนะครับเป็นตัวสายวัด boost นะครับเป็นสาย vacuum นะครับที่ต่อเข้ามาข้างในนะครับอันนี้นะครับก็เป็นของเดิมนะครับที่ต่อเข้ามาแล้วนะครับผมก็จะใช้ท่อเดิมนะครับต่อนะครับแล้วก็อันนี้ก็จะเป็นไฟนะครับบวกลบประมาณนี้นะครับก็จะใช้สายเดิมเลยนะครับตัวสายวัด boost นะครับผมก็จะใช้เป็นอะแดปเตอร์นะครับแบบนี้นะครับนี่นะครับเป็นอะแดปเตอร์รองนะครับก็เสียบตัวสาย vacuum เข้าไปข้างในนะครับอันนี้ผมใส่ตัวสายถักไปด้วยนะครับป้องกันมันการเฉือนนะครับหรือฉีกขาดนะครับนี่ครับพอเข้ามาข้างในก็จะเป็นแบบนี้นะครับก็วิธีการต่อนะครับวิธีการเดิมนะครับผมได้เคยทำคลิปไปแล้วนะครับก็สามารถไปดูย้อนได้เลยนะครับคลิปนั้นนะครับผมจะทำแบบละเอียดนะครับอันนี้นะครับผมเพียงแค่เปลี่ยนตัววัด boost ใหม่เฉยๆนะครับจะอธิบายได้แค่คร่าวๆนะครับนี่นะครับแบบนี้นะครับเดี๋ยวผมก็จะใส่ตัวท่อเดิมนะครับแบบนี้นะครับ ก็ตอนนี้ผมได้แปะนะครับเป็นตัวเทปใส่เรียบร้อยนะครับก็จะไม่มองไม่เห็นนะครับโอเคครับเดี๋ยวคราวนี้นะครับเดี๋ยวผมทำการนะครับใส่ตัวทองเหลืองเข้ากับตัวตูดของตัววัด boost ก่อนนะครับแบบนี้นะครับแต่ว่าคราวนี้นะครับก็อาจจะต้องทำการซีลนะครับตัวขอบไปด้วยนะครับก็อาจจะใช้เป็นเทปพันเกลียวก็ได้นะครับ ในการซีลนะครับซึ่งของเดิมผมก็ใช้เทปพันเกลียวนะครับแต่อันนี้ผมมีตัวนะครับตัวกาว ตัวล็อกไทนะครับสำหรับซีลพวกข้อต่อนะครับ fitting ต่างๆนะครับนี่นะครับก็ค่อยๆละเลงนิดนึงนะครับนี่นะครับเป็นกาวตัวนี้นะครับตัวล็อกไท565นะครับตัวนี้นะครับ ขันนะครับให้แน่นเรียบร้อยนะครับตอนนี้ก็ ตัวซีลนะครับก็ยังไม่แห้งนะครับก็สามารถร้อยแห้งได้นะครับแบบนี้นะครับท่านใดไม่มีตัวกาวซีลก็สามารถใช้เป็นตัวเทปพันเกลียวก็ได้นะครับเดี๋ยวต่อไปนะครับผมจะทำการใส่ตัวสายเทฟลอนนี้นะครับทำการอันนี้ออกมาก่อนนะครับก็ใส่ตัว ทองเหลืองเข้าไปก่อนนะครับ นี่ครับนี้นะครับจากนั้นก็เอาตัวนี้ใส่เข้าไปเลยนะครับ นี่นะครับจากนั้นก็ขันให้แน่นเลยนะครับ ตัวสายนี้จะแน่นเลยนะครับ นี่นะครับก็จะแน่นมากแล้วนะครับดึงไม่ออกแล้วนะครับจะแน่นเลยนะครับเพราะว่ามันมีการยึดอยู่ข้างในนะครับ แบบนี้นะครับ โอเคครับตอนนี้ผมก็ได้ร้อยสายตัวสายวัดบูสนะครับแล้วก็สายไฟมาลงมาเรียบร้อยนะครับก็นี่ครับร้อยลงมาจากข้างล่างนะครับ นี่ครับร้อยลงมาแบบนี้เลยนะครับเสียบลงมาข้างขอบตรงนี้นะครับ นี่ครับเดี๋ยวค่อยดึงให้ตึงนะครับจากนั้นนะครับตัวนี้นะครับก็ผมก็ได้เสียบกับตัวท่อวัดบูสเดิมเลยเห็นไหมครับ ก็เห็นขาวๆตรงนี้ผมก็ได้ทำการใส่ตัวซีลเรียบร้อยนะครับเห็นไหมครับก็เส้นใดก็สามารถใช้เทปพันเกลียวได้เหมือนกันนะครับเดี๋ยวด้านนี้นะครับผมก็จะไปต่อตัวสายวัดบูสเส้นนี้นะครับเข้ากันนะครับแค่นั้นเองนะครับเดี๋ยวว่าต้องตัดสายให้สั้นหน่อยนึงครับกาว 3M นะครับยึดติดตรงๆนะครับกับฟิล์มนะครับแต่ว่าก็จะมีฟิล์มอีกชั้นหนึ่งเห็นเราจะเห็นขอบๆตรงนี้เห็นไหมครับนี่ก็คือฟิล์มที่ผมแปะไว้นะครับเผื่อเวลาจะลอกจะอะไรก็จะง่ายนะครับเราจะได้ลอกแค่ฟิล์มแทนนะครับนี่นะครับแบบนี้นะครับก็ติดแล้วนะครับ ต่อมานะครับเดี๋ยวผมก็ทำการนะครับต่อนะครับ ไฟนะครับก็คือนี่ครับเป็นสายไฟนะครับอันนี้ก็จะเป็นเส้นเดิมแล้วก็อันนี้จะเป็นเส้นใหม่นะครับ แล้วก็จะเป็นตัวบูทนะครับ นี่นะครับตัวนี้ผมก็ได้ตัดให้สั้นลงนิดนึงนะครับ ประมาณนี้นะครับแล้วก็เดี๋ยวผมจะมาต่อเข้ากับหัวนี้นะครับ นี่นะครับหัวนี้ที่มาจากอะแดปเตอร์นะครับก็เดี๋ยวจะ ใส่เข้าไปแล้วก็ขันนะครับเหมือนเดิมเลยนะครับนี่ประมาณนี้นะครับ โอเคนะครับต่อเรียบร้อยหมดแล้วนะครับนี่นะครับก็เอาสายนี้เข้ามานะครับก็นี่นะครับ ซึ่งของเดิมก็จะวิ่งตรงเข้าวัดบูสเลยนะครับผมก็ได้ต่ออะแดปเตอร์ตัวนี้เพื่อแปลงเป็นสายเทฟลอนแบบนี้นะครับก็ขันให้แน่นนะครับก็จะดึงไม่ออกแล้วนะครับแค่นี้เองนะครับส่วนสายไฟนะครับผมก็พันเข้าที่เดิมเรียบร้อยนะก็จะเป็นการเสร็จสิ้นแล้วนะครับสำหรับการนะครับเดินสายวัดบูสแล้วก็สายไฟนะครับก็เก็บสายไฟให้เรียบร้อยนะครับนี่นะครับอย่าให้ไปพันคันเร่งหรือพันอะไรกันนะครับเวลาทำสายก็อย่าตึงมากนะครับให้เผื่อระยะนิดนึงนะครับแบบนี้นะครับเพื่อทำการที่จะเรายกตัวบูทออกมาแล้วก็ได้ไม่สายไม่ตึงนะครับนี่แบบนี้นะครับเดี๋ยวทำการเก็บสายก่อนนะครับ โอเคนะครับก็เสร็จสิ้นแล้วนะครับสำหรับการติดตั้งนะครับเกจของ auto meter นะครับจะเป็นเกจวัดบูสนะครับก็ค่อนข้างที่จะเสถียรแล้วก็ ดูแข็งแรงทนทานนะครับก็ผมไม่ได้ใช้เบื้องต้นแล้วก็ค่อนข้างที่ประทับใจนะครับก็ สมนะครับสมราคานะครับก็ราคาค่อนข้างสูงนะครับคราวนี้นะครับ ตัวแท่นนะครับตัวขายึดเนี่ยผมก็ใช้ของเม้งซังนะครับก็ค่อนข้างแข็งแรงมากนะครับใช้เป็นกาวสองหน้านะครับตอนแรกผมวางแผนว่าจะใช้เป็นแม่เหล็กนะครับสำหรับถอดสุดท้ายแม่เหล็กมันหลุดง่ายไม่ค่อยตอบโจทย์เท่าไหร่ก็เลยต้องใช้เป็นกาวนะครับสองหน้านะครับแต่คราวนี้กาวสองหน้านะครับผมได้ลองมาหลายยี่ห้อแล้วครับ มันก็จะหลุดนะครับเวลาเราโดนแดดโดนความร้อนนะครับคราวนี้นะครับผมก็ใช้ตัวนี้นะครับนี่นะครับ เป็นของ 3M นะครับ ตัวสตรองนะฮะตัวนี้นะครับค่อนข้างแข็งแรงมากนะครับ นี่เลยนะครับใครจะ ลองไปใช้ตามก็สามารถทำได้นะครับผมใช้ตัวนี้นะครับก็ติดแน่นเลยนะครับคราวนี้นะครับ ก็หลังจากติดให้หาเอากระดาษทิชชู่นะครับป้ายไว้ก้อนๆมาลองไว้นิดนึงนะครับเพื่อให้ตัวกาวสองหน้าเนี่ย ทำงานหน้าที่ให้เต็มสัมผัสก่อนนะครับเมื่อผ่านไปสักประมาณวัน2วันค่อยๆดึงนะครับทิชชู่ออกได้นะครับเพื่อเป็นตัวค้ำให้ตัวแท่นมันยึดแน่นๆนะครับทีนี้ก็แน่นแล้วนะครับแน่นมากเลยนะครับ นี่นะครับประมาณนี้เลยนะครับก็เสร็จสิ้นแล้วนะครับโอเคนะครับก็อุปกรณ์ทุกอย่างนะครับเดี๋ยวผมก็จะแปะลิงก์นะครับไว้ใต้คลิปเลยนะครับท่านใดนะครับถูกใจนะครับผมฝากกดไลค์นะครับกดแชร์ด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจนะครับขอบคุณครับ